คืนนรกสาปสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง คืนนรกสาปตอนที่9 ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ชานนท์นอนมือก่ายหน้าผากครุ่นคิดถึงสิ่งที่ตนเองไปตรวจมาแล้วพึมพำในใจ คนบ้านเราที่ตายส่วนใหญ่จะเป็นหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับเรา เช่น ไอ้ทิพย์ ไอ้เจน ไอ้สมหมาย ไอ้ชัย และไอ้วิทย์ สภาพศพของพวกมันไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยถูกทำร้ายเลย แต่พวกมันทำไมถึงได้ตัวแห้งเหี่ยว เหมือนโดนสูบเอาเลือดเอาเนื้อไปหมด คล้ายผีตายซากที่ตายมานานนับปี เฮ้อ หาสาเหตุการตายของพวกมันไม่เจอ แล้วเราจะจัดการกับมันได้ยังไง ปู่บอกเสมอกำจัดฝ่ายตรงข้าม ต้องกำจัดที่ต้นเหตุเท่านั้น แต่นี่เราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอะไรสักอย่าง มืดแปดด้านไปหมด ทำไงดีวะเนี่ย สภาพศพทุกศพไม่นุ่งอะไรเลย หรือว่าตรงนี้คือต้นเหตุแห่งการตายของพวกมัน ไม่มีอะไรดีไปกว่าการไปดูด้วยตาของตนเอง ว่าแล้วเจ้าหนุ่มรูปงาม ผู้มีใบหน้าอ่อนเยาว์ลุกพรวดพราดจากเตียงนอน เดินไปถอดกลอนประตูเพื่อจะออกไปตามที่ตั้งใจ กลับต้องสะดุ้งและหลุดปากออกมา อ้าว แม่ยังไม่หลับอีกเหรอครับ จะหลับได้ยังไงในเมื่อรู้ว่าลูกจะหนีออกไปจากห้อง ผู้เป็นแม่บอกอย่างรู้เท่าทันลูกชาย ชานนท์เข่าอ่อน รีบพึมพำในใจทันที แย่แล้วเรา แม่เล่นมาดักหน้าเสียงนี้ เราจะไปไหนได้ยังไง เอาเหรอวะ ใจดีสู้เสือไว้ก่อน แฮ่ แม่ก็ผมจะออกไปไหนเล่า พ่อสั่งห้ามเป็นคำขาดไว้ แม่ก็ได้ยินนี่นา แล้วที่ลูกเปิดประตูห้องออกมานี่ล่ะ ผมหิวจะออกไปหาอะไรกินในห้องครัวหน่อย อ้าว ลูกหิวเหรอ เอางี้ เดี๋ยวแม่จัดการให้เอง ว่าแล้วนางคำแสงเดินไปที่ห้องครัว จัดสำรับกับข้าวพร้อมผรึบ ใส่ถาดยกมาให้ลูกชายถึงในห้องนอน ชานนท์จำต้องตามผู้เป็นแม่กลับเข้าไปในห้องของตนเอง ด้วยสีหน้าสุดจะบรรยาย ครึ่งชั่วโมงต่อมา ชานนท์ยกแก้วน้ำดื่มขึ้นดื่มหลังจากที่ฝืนกิน และหวังว่าผู้เป็นแม่จะรีบยกถาดสำรับออกไปเขาจะได้ปิดประตูแล้วออกทางหน้าต่างแทน ชายหนุ่มต้องเข่าอ่อนอีกครั้งเมื่อผู้เป็นแม่บอกว่านนท์คืนนี้แม่จะนอนกับลูกในห้องนี้นะจ๊ะ แม่นอนกับผมได้ไงเดี๋ยวพ่อก็มาตามหรอกผมไม่ใช่เด็กๆแล้วนะแม่ เออจริงด้วยแต่ไม่เป็นไรแม่จะนอนกับลูกที่นี่แม่เป็นห่วงเพราะเหตุการณ์มันน่ากลัวเหลือเกิน ชานนท์รีบคิดแผนการที่จะทำให้ผู้เป็นแม่ออกไปจากห้อง เพื่อตนเองจะได้รีบไปตามที่ตั้งใจไว้ แม่เตรียมของมั่นหรือยังผมตกลงปรงใจแล้วนะ ฮะ ล้อเล่นใช่ไหมลูก พูดจริงครับแม่นี่กะว่าคืนนี้จะไปเที่ยวหาเสียหน่อยนัดกันไว้ตอน 2 ทุ่มกว่าๆแม่ดีใจที่สุดที่ลูกตกลงปรงใจเสียทีเพราะหนูดาราเป็นคนดีน่ารักถูกใจพ่อกับแม่มานานแล้ว อีกอย่างก็เป็นลูกลุงผู้ใหญ่ทองสุขเพื่อนพ่อของลูกด้วย แสงคำแสดงความดีใจออกหน้าออกตาชานนท์เห็นช่องทางจึงรีบเอ่ยทันที ผมผิดนัดกับดาราไม่รู้จะโกรธหรือเปล่าเนี่ย อ๋อจริงด้วยว่าแต่ระยะนี้มาอันตรายหนูดาราคงเข้าใจสถานการณ์พรุ่งนี้ตอนกลางวันค่อยไปไม่ดีเหรอ ก็ได้ครับแม่งั้นผมนอนละแม่ก็นอนด้วยนะดึกมากแล้ว ว่าแล้วชายหนุ่มรีบซุกหัวนอน และทำทีเป็นหลับไปในเวลาอันรวดเร็ว นางแสงคำมองลูกชายคนเล็กอย่างเอ็นดูหยิบผ้าห่มคลุมให้แล้วนางก็เอนตัวลงข้างๆและหลับไปในที่สุด 4 ทุ่มเศษผู้ใหญ่จิตกับลูกบ้านชายจำนวนหนึ่งซึ่งปืนผาหน้าไม้พร้อม วนกลับมาที่จุดเวรยามบริเวณสี่แยกกลางบ้าน ซึ่งเป็นจุดเวรยามใหญ่ที่สุด มีคนอยู่ที่นี่ถึงผลัดละ20 คน เฮ้ยอย่าหลับเชียวนะเว้ยหลับเมื่อไหร่ไปเมืองผีเมื่อนั่น ผู้ใหญ่จิตสำทับลูกบ้าน วางใจเถอะผู้ใหญ่ว่าแต่จุดอื่นเป็นไงมั่งมีอะไรผิดปกติไหม ลูกบ้านวัย30 เศษถามขึ้น ปกติทุกอย่างแต่ว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอย่าประมาทกันเป็นอันขาดเอาละข้าจะไปตรวจจุดอื่นก่อนนะ แบบนี้ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้หลับได้นอนเลยนะสิ ลูกบ้านอีกคนถามอย่างเป็นห่วง ช่างมันเถอะหน้าสิวหน้าขวานงี้จะมัวหลับมัวนอนอยู่ได้ยังไงชีวิตลูกบ้านทุกคนสำคัญมากกว่าข้าเป็นห่วงพวกเองทุกคนด้วย ว่าแล้วผู้ใหญ่จิตก็เดินตรวจไปตามจุดท้ายบ้าน ซึ่งเป็นเวลา5 ทุ่มพอดีขณะที่เดินผ่านศาลาอ่านหนังสือกลางหมู่บ้านนั้น พลันสายตาของผู้ใหญ่จิตและลูกบ้านหนุ่มทั้งสี่ ไพร่มองไปเห็นผู้หญิงหลายคนกำลังหยอกล้อต่อกระซิกกันอยู่ ผู้ใหญ่ลูกสาวใครมาเล่นหัวกันในศาลาอ่านหนังสือดึกดื่นงี้เราเข้าไปดูกันนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเวียงหวายก้าวนำเข้าไปในศาลาทันที เป็นขณะเดียวกันกับที่สาวๆร่างสะควร ในชุดอาภรณ์บางเบาเหมือนกันหมดจำนวน5 คน หันขวับมาพร้อมกับร้องทักทุกคนเสียงเพราะเสนาะหู พี่ผู้ใหญ่จ๊ะมองตามาริวันสิจ๊ะสวยไหม นายจิตทำตามทันทีโดยจ้องตาสวยคู่นั้นของสาวเจ้าที่ชื่อมาริวัน แล้วมีอาการสะดุ้งยึกนิดนึง พร้อมกับเปล่งเสียงกระเสาออกมาทันที มาริวันเอ็งสวยถูกใจข้าเหลือเกิน สวยก็เข้ามาเลย สี่คนนั้นด้วยรู้จักน้องสาวฉันสินี่ฉันธนาจำปาเทศเกตเมืองและเรืองยศ สวัสดีจ้าพี่จ๋า สี่สาวรีบปรีเข้าไปหาสี่หนุ่มคนละคนคว้าแขนรวดเร็วพาเข้าไปตามมุมศาลาโดยเลือกที่ตามใจชอบส่วนมาริวันคว้าหมับที่ต้นแขนผู้ใหญ่จิตแล้วพาออกไปที่ใต้ต้นมะขามเทศใกล้ๆศาลาอ่านหนังสือประจำหมู่บ้านนั่นเอง วินาทีนั้นภายในศาลามีเสียงเสพสมเริ่มขึ้นบ้างแล้วเสียงเผ็ดพริกตามมา มาริวันรีบนั่งลงแล้วเปื้องเสื้อผ้าตนเองพร้อมกับเปื้องให้กับผู้ใหญ่จิตรวดเร็วไม่มีติดขัด ทั้งคู่เปลือยเปล่าทันทีผู้ใหญ่จิตตาเบิกกว้าง อาการกระสันสวาทเกิดขึ้นอย่างรุนแรง ไม่เฉลียวใจอะไรทั้งสิ้นคล้ายตกอยู่ในมนต์อาถรรพ์อะไรสักอย่าง พี่จิตมอบความสุขให้ข้าเดี๋ยวนี้ จ้า เขาโก้งโคงกะทุกสิ่งทุกอย่างเหมาะเหม็งดีแล้วจึงขยับ เสี้ยววินาทีนั้นก่อนที่สิ่งสำคัญของผู้ใหญ่จิตจะชำแรกผ่านช่องแคบของมาริวัน โอ้ย ผู้ใหญ่จิตร้องลั่น ตัวเอียงกระเท่เร่ไปด้านซ้ายเพราะถูกตบที่ไหล่ขวาอย่างรุนแรงและด้านซ้ายทั้งแถบกระแทกพื้นเสียงดังหนักๆโอ้ย โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ